คนวันนี้วงบึงกาฬจะมาตีกลองเพลงชาติไทยให้ดู
Let's go.
เอาใหม่เลย
เอาเร็ว
สามรุดออกอ่ะ
เอาดีๆ
มา ไป
ไปเลย
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อ้าวคุณย่ายืนตรงแล้ว
เคารพธงชาติธงขึ้นตรง ประเทศไทยรวมและเรื่องประชาชาติไทย เป็นประชารัฐประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ในทุกวัน ด้วยให้ลวดไม้ รักสมัยไทยที่รักสงบ แต่ทั้งโลกไม่ขาเอกราชจะไม่ให้ให้ลงเท สละเรือจบจากวิชาแค่เท ถ้าเลิกประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย
จบแล้วก็สวัสดีค่ะทีเห็นไหมคุณย่าสวัสดีค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตังธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เออครูพามอะไรแล้วทำเลยครับคุณพาคุณครูพาทำอะไร
คุณครูพาทำอะไรบ้างจบจากนี้น่ะ
ไปลองเร็ว ลองเพลง
ทำอะไรอย่าจุก
ทำอะไรพี่มุกก็พูดสิพี่มุกอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะหนูลืมชื่อ
อาจจะต่อเพลงอีกเหรอ
ใช่มันมีสามสามเอ้ยมันมีสองเพลง บังคมจบราชา ดำคนยาตื่นฟ้าไฟ พระทรงเป็นลำเพยเลิกใจสู่ดวงใจชาวไทยสมัครสนาน ถวายพระองค์จงราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสันนะอัคระเคียงไทยระยะไทย อุ่นไอเดือฟ้าเลยลงแสงทองส่งลา ให้ฟ้าอย่างสดใส มหาราชาราชินีที่พัฒนาชนชาวไทย เกิดไว้ทะลุดวงใดเข้าไว้ใจ สะดุดี
เก่งมากบ๊ายบาย
เฮ้